มันเยอะคนนี้จะอึดใจอ่ะ
มันจะได้น้องเนี่ยบอก
สิไปกลทางไหน กันนี่เดลงไปทางนี่ที่เฮาปีที่แล้วเฮาไปหา
มามามาพี่น้องเอ้ย
อย่างนี้ล่ะฮะ
จ้าสบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้าหลายวันไม่ได้พอกันนะคะ
แกงเห็ดจ้า เห็ดขาวใช่ไหม
กับข้าวใหม่
เห็ดขาวหรือเห็ดบด
อย่างโหด
อ่อนๆนางสุดไปหาตั้งแต่6
เออเห็ดบด
โมง จะไปหากบมาแต่ว่ากบก็ใส่นางบ่ใส่ก็คือใส่กบหอมใส่แซ่บเลยเนาะ
อืม
เป็นเบอร์ นะกินเจ้าน้ำเลยเด้อมันเค็มจริง มาหน่อยไหมแม่นะ
กิน
เครื่องห้องบุคคลเป็นใหญ่ห้องมองไม่พักเหนื่อย
มึงเหมือนมึงคุณระวัง
ทำแต่หมูจะบวกเหมือนแค่เนาะ
ฝักเด้
มันจอดอัปเปอร์เฮอร์
โอ้ยบัดฟักกับมันมีอยู่ตายรอดตายเปยรู้
เลย
มันจะจอดเอาอีเปอร์เฮอร์
เดี๋ยวทามเบิ่งหัวได้ยังนะ
โอ้ญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นเนาะ
ทามมาได้นะ เขาเปลี่ยนเข้าไป
อ่างแล้วนะ
สาวน้ำอยากได้เข้าไปปิดเปิดเฟซนี่
ผู้ใด
สาวน้ำ
รวดไทยนะเมื่อกี้
หมอน
นี่ไอ้มาเด้อ
ห้องผู้ชายอยู่ห้าเดือนเมียได้แท้
อย่าเห็นบทเด้อ
คือจังรวดเราขั้นสีดำไม่เกี่ยว
เอออันนั้นรถที่แดงนะรถพัวก่อนดี
เราคือมีรถหลายขั้น
เจ้าหนังมันยังอยู่
ว้าย ลืมเอา
กำลังสีร่วงเอาแกงมาใหม่มันจะใส่
จ้ะ
ไม่อุ่นนะ
ไปอุ่นเถอะ
อุ่นบ่
ไปอุ่นไปอุ่น
อุ่นแป๊บนึงนะคะกินรอ
กินรอแล้วทุกคนนะแกงเห็ด บด แซ่บๆพี่น้อง ไม่นางไปหาแต่เลิกแต่ดื้อนางกับ อันตื่นเช้าเซยเนาะแห่งวันสิตื่นจักกัน10 โมงนี่เกี่ยวเขาแล้วนะ
ฉันตั้งนาฬิกาไว้ซองเธอผู้เด้อ
จอกนะเขาขึ้นไปเทิงแล้วมันบ่มีนะ จอกเราอยู่เทิงเบิดเขา
ตั้งนาฬิกาไว้ซองจังว่าผู้เด้อ
ต่างหาตายต่างระบบลูกนะ
แล้วเชนก็เปิดเธอเดี๋ยวป้าเอาลุกมามันมืดจะกระดอนอีกเซิร์ฟไปสิหน่อย ฉันลุกมาฉันไปหาเฮ็ดเดี๋ยวเบิดพาดาวเมื่อวานนี้
มันแท้แต่มันนั่นข้าวลีรอนอยู่เห็นบ่แปลวนะ เอาจนมันเผามันแก่จะไปกินมัน
สมัครเขา
มักเผาอีกเลย
ผู้ชายมักแน่เนาะ
แซ่บแต่พี่น้อง
ได้กินก่อนหมูก่อนกอง
อีซี่ให้ยัง
คุณแกงกับไม้
ได้กินแกงเห็ดบดก่อนหมูก่อนกอง
คุณไปออกลูกเมื่อวานบ่อย
เออ เนี่ยบักอันนั้นเลย
มักเนาะ
เนี่ยบักบรรณคำที่เดินปะกันนะ
เอาพัวใหม่เอาพัวบ้านเจ้า
เอาพัวแฟนปัก เสียบักเฮง
ใช่ปะ
อ๋อเซบางเนียงทางกลับอ่ะ เป็นตำรวจในบ้านเขาทางนั้นไม่เชียวทางเซบางเฮียง
บักยังที่คิดอันนี้ดูจะอ้วนนะ ที่อ้วนเขาสาลอย
เอา อะไรอะไรเป็นอะไร
อืม
เป็นอะไรเบิ่ง
เออแต่ยาเขาไม่แน่น
อาทุจานนะแม่ไม่ย้ายจะซื้อนักฟิลันสกล้องใส่
เอาไปถูกจ้าเลย
อาทุจานละบอ
สวัสดีจ้ามาเริ่มกินข้าวจ้าแกงฮดเบ็ดแกงเฮ็ดบด
อืม
มันโยเอาไก่เข้ามาห้าถึง
คือเป็นคนเลี้ยงไปตีนะบอ
ไปดิ
แกงสะพักคมแล้วขอน้ำมัน
มันหลังคมะ
แต่ ใส่กบนำ
บอก
อ๋อ
เจ้าฮาเบิร์ดเอาบอไม่เชียวที่เขาไปหาปีที่แล้ว
นี่จะเย็นได้เป็นยังไง เงากระมูกตายเลยนะ
อืม
บอ มองไปหาปีที่แล้วนี่หาเบิร์ดละบอ
เบิดหอดมีหมองลมเลยหมองล่ำเลยแต่มันบอกออกบนมา
ยังไปรอบเดียวก็เบิ้ลแล้วบออันนี้บ่คือเฮ็ดอัน
หมดเดียวไม่หอดเลย
มือสั่นแล้วก็รูดออกมาอีก หาแล้วหาแล้วก็เบิดเลยนะจ๊ะทุกคนเนาะ
มันออกรอบเดียว
มันบอกเธอนะ
ออกรอบเดียวจ้าตัวนี้มันบ่คือเฮ็ดอยู่ดิน
ถ้าใคร ถ้าไปท่านก็ได้กิน
อืม แต่ว่าเฮ็ดไข่เนี่ยเป็นยังไง
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
มันแต่อยากลวกแกงใช่เนาะ
ขนาดเจ้าน้ำเลยเฮ้ย
นี่เจ้าน้ำเลยนี่
เจ้าน้ำเลยได้เฮ้ย
เอาเจ้าน้ำ
ประเดก
โอ้ยเอากินได้
แล้ว
มึงเจ้าคือว่ามัน
ใช่
เจ้ากินเค็มเฮ้ย
เออ
จางจางน้องว่าบ่
โอ้ ขนาดตุยตุยว่านะบนว่าประเดกนะกันยังเค็ม
นางอุด
เอามาล่าจังหวัดจ้างครับ
นัว
มันนัวเฮ้ย
นัวดูมือเนี่ยนัวแกง
บอกแกธรรมดา แต่ก็แซ่บจ้ะ
มันบริเค็มนะมันนัว
มันนัวมันบริเค็ม
เดี๋ยวเห็นมารู้
เนาะ มันจะไหลห้ามาพี่เลย เอาตัวลงนั่นไหน
มันอ้วนบ่มันไอ
ยาเลยบอกว่าได้ถึงไปนัวเลย
อย่า
เดี๋ยวบ่ได้ขึ้นไปเลยบ่
หอมเลยพี่น้องเอ้ยมาแล้วเขาเพิ่นนวลถ่าย
ประมาณนี้ครับ
แล้วไผสิอยู่น้ำแล้วไผสิอยู่น้ำเราเห็นเด็กน้อยนั่น
เดี๋ยวจ้ะ
เด็กน้อยมา
ถามหามาใหม่เลย
คืออยากไป
สีเดมี่แน่แต่ว่า
กินน้ำเดือ
มันก็สิอีบแต่น้ำแล้วว่ามันก็บ่เบิดแล้วอันนี้นะ กินคำหนึ่งกินน้ำจอกหนึ่ง
ก็จะสีไม่แน่พอแค่แต่ว่าเดี๋ยว
น้ำเลือดน้ำ
มันกินบ่แซ่บมันหลายถ้วย
รถอะไรข่าวได้เนาะขอเห็นแก่แต่เมื่อวานนี่
เมื่อวานกับบ้านคือหน้าเจ้าคุณเรียกอะไรใส่อะไรเนี่ย
เออ ขาย
อะไรท่องเปลี่ยน
แก่แต่เมื่อวานจะได้รถได้เที่ยวเบิดมือเบิดเว้นอะไรทำมา
ใช้เปิด
ตัวนี้เด้
เป็นตรงไหน
เป็นยัง
จ้าง
จาง
อืม
เจ้าน่ะกินเค็มโอ้เจ้าจะว่าว่าเวยจางนี่ก็ตุยๆนะนั่งกินว่าปันได
เอา
อืม ความนวลน่ะอยู่ในหม่องนี่
แต่บุ้งกับมิแต่บนนอกไป
นอกจากอำมาลากับนางนี่
มือแรก
เออแต่จะยังมาพระจ่างบ่อันนี้ละเข้มอยู่เด้อคอยละเด้อ
มีแต่พวกกินจางๆปาก
พี่ลีนเจ้าได้
เออ
โอ้ยนี่พี่ลีน
มือแรก มือแรกที่เอาครบเศร้าโต
หามากับแต่ยากว่า
เห็นก็
แบบมือจะใส่อ้อมแต่บ่ใช่
แต่บ่ได้กินนะ
อ้าว
แต่อยากหา มันหามวน
มันถ้ากินก้มมันเปลี่ยนที่ปอบ
อุ้ยตาย
อะไรสบาย
ปอกเป็นขั้นปอกไปจ้ะ
ท่านบอกกินกบนะ
แต่กูเป็นปอก
มันบอกกินกบกบมันออกแสง
อืม เจ้าแล้วบอกขึ้น
อีนายน่ะบอกว่า
กินได้
อีนายน่ะบอกว่าพักกันเห็ดอย่างเสียงแง่ตับตับตับ
แค่แง่ดังตับตับอยู่ว่ะ
เสียงแง่กบดังตับตับเลย
ยินเลย
ง่ายเนาะ
แล้ว
เด้อเพื่อน
เพื่อนหลังใหม่
ดิน
อยากแค่เจือนนะบ่
แล้วเห็นนะพวกเขาปลูกกระเบื้องเขานะ
อืม นัวเด้อ ก็เดี๋ยว
ข่าวมันจบไปแล้วเฮ้ย
นี่ฮะ
มีสตี
สีจะไทยได้
ก็แค่เซ็ตที่ แล้วสิชื่อกินอะไรคือกับบ๊อบ
อืม
เท่านั้นแล้วเมื่อไหร่
เอาจานนะ
เขาต้มกับไอทีหน่วยก็ไปกินเขาบ่ได้กินครับ เขาแช่น้ำไว้
ใส่สมุนใส่เบ็ด ได้เป็น2 โลคุณ แรงมาบ่มาเนาะอาจจะเบ็ดอาจจะไปเอาเนื้อนี่ใช่เลย
ของมูอยู่แต่หลัง
ใส่กับใส่อยู่หน่อย
หมอบ่
ตรงน้ำมันบริมีเหรอดิ
มีในน้อง
เป็นยั่วๆอยู่ ได้อยู่บางร้อย
เฮ้ยอะไรก็ได้
โอ้ยกบน่ะจ้อมเจียมจ้อมเจียมลง
อยากให้ไปเห็นมึงจะวางไปหาเมื่อกี้
คอยเอาขั้นเดียวก็ได้แปดโตเลยตัวมันอยู่ในหูกะ
เจ้าเบิงอันที่มันบ่ทันได้ใหญ่หันกับเขียดหันเจ้าเบิงซ้ำเขียดน้อย
เครียดแล้วก็เต้นซ่าขะยะขะยะอยู่
ซ้ำเขียดน้อยได้ไม่เที่ยวก็คิดว่าเขาไปเลี้ยงไว้อีก ความมันหลายน่ะ
ที่อัดนั่นนั่นเฮ้ยมันกบ
ป้า
เห็ดอีโม่มันยังน้อยจำในมือ
มันสมามาอยู่ใกล้ๆนี่ไม่เที่ยว
โอ้ยนัวเด้
ยังมันจะเย็น
แดกครับกระปุกนึง เป็นอะไรกันนัวเด้อ คนมาเจ้าเธออีก
ช่วงนี้อุ้ย ช่วงนี้คนบ่เบิ่ง YouTube บ่พี่น้องไปเบิ่งหยังกัน
มาเบิ่ง YouTube หันหนา
มาเบิ่งข่อยให้แน่
ลบทิมนะบอแอป YouTube จะพี่น้อง
ข่อยอุกใจเด้
ช่วงนี้เขาเบิ่งอีน้องใบเข่า
เจ้าบ่ได้เป็นตะเบิ่งปานนั้น
เบิ่งน้องใบเข่า
มาเบิ่งในนอกใบหน้าดีกันดีเนี่ยนั่งรถที่รอดอยู่กับมาเบิ่งกันเนี่ย
อันนี้น้อง อันนี้น้องใบเตยเขาบ่อยากเบิ่ง
ถ้าบ่อยากเบิ่งก็บอกว่ายัง YouTube ปิดซะ
แม่ลบทีมนะบอแอป YouTube นะพี่น้องแล้วก็เข้ามาเบิ่งทีมงานเขาเนี่ยพี่น้องโอ้ย
คนยกเลิกติดตามแล้ว
อย่าเด้อ
ทำไมเดี๋ยวมันสิมีแห้งตึงๆก่อน
คือเก่า
โอ้ยนัวเด้อ ทำได้กันนัว ไก่จะถูกบัดยั้งแหละ
มันมาเป็นเจียวอีใบเข่า
เฮากับไปเยี่ยมแล้วที่ค่ะ
มึงเป็นไปใช่ไหม
จากเรา ไปหากอกกับไฟครับ
ไปปิดประตูหน้าบ้านได้ใส่หน้า
ยังมีแปดจอก อ๋ออิ่มน้ำแล้ว จะกินเข้มเก่งจ้านักเล่นพอ ขอให้ได้อิ่มจ้ะ กินไว้กินไว้
โอ้ยนัวเลย
นัวลีได้
นัวแต่นัวแห้งได้มือนะ
มีแต่เพิ่นผู้เดียวนี่บ่นัว
เออดีตายอันนี้นั่น
มันก็เหลือเกิน เจ้าจนกักกินยัดยัด
โอ้ย
โอ้ย
เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ในห้องเลย
รถพ่วงบ่มาสักคันเนาะมื้อ
เอามาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องยังเต็มถ้วยอาญะคือเก่าจ้ายังบ่ได้เบิดอยู่พี่น้องเอ้ย
เราเห็ดประหยัด
แกงเห็ดจ้าเน้นใส่ข้าวกินน้ำแล้วกินข้าวกินข้าวแล้วกินน้ำเนาะ
เราเห็ดแบบประหยัด
แต่เกี่ยวข่าวอยู่ตรงนี้พวกกัน ของเกี่ยวข่าว
อะไรพี่น้องมาฮอนดีกับเขาเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวว่าพื้นกันไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ้าว่าเราจะไปทางไหนนะจ๊ะ
จ้า
สบายดีจ้า
ก็แม่มองหากบนะคะ